วันนี้กลับมาเที่ยววัดมณีวงศ์อีกรอบหนึ่ง
สอง ไหนเลยเข้าเลย ออกแล้วออก สวยกว่า
ด้านซ้ายมือนะครับคุณพี่ ด้านซ้ายนะครับ เดินตรงขึ้นมาได้เลยนะครับเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับพระมหาจักรพรรดิในบาดาลนะครับเชิญได้เลยนะครับ
โอ้ยสองบาทสองบาท ข้างล่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
เทียนธูปก่อนนะครับเทียนปากที่ตามศรัทธาแล้วธูปไปวางให้นะครับ ชวนหลวงปู่ที่โตญาติที่ปทุมมานะครับสองคนสวดได้สวดเลยเพราะว่าอธิษฐานขอพรท่านนะครับ ไปเจอกันท่านจะเข้ามาขอถ้ำท่านแล้วนะครับไปเจอนะครับจะเข้ามาขอถ้ำท่านแล้วไหว้พระปู่ชีโตญาติที่ปทุมมาไหว้พระกันก่อนก็ได้นะแม่นะเทียนธูปตามศรัทธานะครับจะเจอตรงนี้อาจารย์ มาด้วยกันถวายด้วยกันได้สารพานหมากภูนะแม่นะ เทียนตามศรัทธานะครับจุดนี้จุดเดียวนะครับเพราะว่าข้างในนั้นจุดเทียนธูปไม่ได้นะครับบอกกล่าวท่านนะครับจะทำกิจกรรมสิ่งใดเข้าออกถ่ายรูปถ่ายวิดีโอท่านก็ไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้พระกันก่อนก็ได้นะแม่นะ ครับเราไม่ห่วงไม่ห้ามที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอท่านนะครับบอกกล่าวท่านก่อนก็ได้จ้า เทียนธูปตามศรัทธาบาทสองบาทหยิบเทียนธูปนะครับเพื่อไหว้ปู่ไหว้ย่าไหว้พระกันก่อนก็ได้จ้า สำหรับปางกลับคือจะมีน้ำให้ถวายนะครับถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำนั้นส่งน้ำพระปางลีลานะครับ ลูกแก้วนะครับเพราะว่าเกิดการแข่งขันเยอะนะครับ
จุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุยเตสสา
เชิญนะคะทำบุญถวายสังฆทานได้นะคะตามกำลังศรัทธานะคะ เดี๋ยวจะถวายพระไตรจีวรพระพุทธเจ้าชุดละ 100 บาทนะคะเชิญได้เลยนะคะ
ชัยสิทธิธานังลาภังโสขีภาคยังสุขังพลัง
กลับมาเยี่ยม ผู้คุ้มครองอีกรอบหนึ่ง
ปรารถนาทุกประการเด้อสาธุ
เดินไป เดินไปสิ
เอาเดินมาก่อนเดินมาก่อน เดินมาก่อนเดินมาก่อน
อืม ไปไป
ถ่ายยัง
เอาถ่ายกำลังถ่ายอยู่นี่
อ๋อกำลังถ่ายมาเดินมา
ตรงนี้วางไว้แล้ว ตรงนี้สวยงามค่ะ วาง แล้วนี่ก่อน ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายมุมนะคะ
ไม่ได้ถ่ายนี่ไป
ก็ยังไม่เสร็จดี ก็ยังมีต้องทำอีกเยอะแยะ ตรงนี้ก็กำลังปรับปรุงอยู่ ผมปรับปรุงอยู่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องมาอีกรอบ
เจอหมดจำเลย จำเลย เอ้ยเคี้ยวใหญ่เลยนี่เห็นไหม หมดแล้ว
อ้าวครับวันนี้ท่านประธาน050พาพวกเราท่องเที่ยว หนุกหนานมากมาย
อาทิตย์แรกไปไหนนะ
นะครับ วัดแรกเราก็ไปกันที่เมื่อกี้เราไปที่ไหนกันมา
วัด ไปอภัยภูเบศร
อภัยภูเบศร ที่ปราจีนบุรีนะ
แล้วก็วัดมณีวงศ์
แล้วจากปราจีนบุรีก็มาที่
ที่
วัดมณีวงศ์ ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
วัดจุฬาอะไรนะ
บอกว่าให้จำชื่อไว้
จุฬาอะไร
บอกให้จำชื่อไว้ก็ไม่ยอมจำอ้าวโอเคสนุกสนานครับ
เดี๋ยวไปจดไว้ก่อนว่าชื่ออะไรเนี่ย ยังไม่ได้จดเลย วัดจะทำให้มันสุดๆมันก็สวยนะ ต้นไม้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย เข้ามาร้อนๆใครก็อยู่ไม่ทน
ลูกเขียงลูกเขียง ลูกยางลูกเขียง ลูกยางลูกเขียงเนี่ยดู ไม้ต้นนี้18นะ ต้นนี้นะ ไม่โยนแล้วมันจะบินลงมาเรื่อยๆ
นี่ก็ พากันมานั่งเล่น ดื่ม น้ำ งาน ครับสวยงามครับสวยงามครับสวยงามมากมายครับ วันนี้มากับ050ท่านประธานชมรมท่านพามาเอง ท่านจะมาฉลองรถใหม่ท่านด้วย
คนเลยเหรอคะ
มาฉลองรถใหม่นะ
แต่นั้นก็มี056
มาฉลองรถใหม่
3 คน
เยี่ยมเลย
ผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมเด็จย่า
โอเคสวยงาม
สวยงาม
สวยงาม นี่แหละเป็นความสุขของสวละ เป็นความสุขของสวไง ได้มีโอกาสได้เจอกันบ้างก็สนุกสนานกันไป นานๆได้เจอกัน เลยละลิกละลีเลย พอได้ออกบ้านหน่อยละลีเลย
ลูกหลานๆไม่อยากให้มากันเลย
นั่นนะเขาไม่อยากให้ไปไหนแต่เราก็ยัง
อยากอยู่แต่บ้าน
อ้างว่าไปวัดไปทำบุญ
ไปวัด
ทำบุญ10 บาทเท่านั้นแหละ
มาได้10 คนเดี๋ยวผมซื้อลูกนิมิตแจกคนละลูก
<laughs> สวยงามมากมายต้นไม้พวกนี้หาดูยากมากแล้วนะครับ ห่างจากกรุงเทพอีกไม่กี่กิโลเองนครนายกนี่เองก็
ไม่ต่อนะ ใช่ไหม
มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เยอะแยะ
หางต่อไง หางต่ออ่ะ
ดังนั้นจังหวัดนครนายกถึงเป็นจังหวัดที่ มีอะไรหรอ อากาศดีมาก
อืม
โอ้โหสูงมาก
อืม
โอ้โหสุดยอด
เมื่อก่อนที่ผมเคยปีนขึ้นไปดูอายุ60ปีนได้
อธิษฐานเติมในตัวเองนะ ก็เป็นสิ่งที่ดี นะพอต่อไปหน้าไปจะใช้รถ ไปทัศนศึกษาหรือไปศึกษาดูงานอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไร ออกน้ำมัน วันละ1,000 บาท ไม่ใช่น้ำมันค่ารถ
ค่ารถ ค่าน้ำมันวันละพันนี่เขาจองกันเป็นแถวเลย
ค่ารถ ค่อยบอกสิลืม ค่ารถและค่าคนขับละพันนี่นะทีนี้น้ำมันเราเติมเองรถที่ใช้อยู่เนี่ย รู้สึกว่าสภาพมันดีน้ำมันมันเปลืองมาก แล้วเรานั่งมาเนี่ยเราก็พอจะรู้ว่า
แวะอุดหนุนชาวบ้าน แถววัด ซื้อข้าวซื้อของกันไป
หวานอย่างเดียวครับ สุกแล้วจะหวานอย่างเดียว
เอากล้วยอีกหวีหนึ่งนะมากล้วยอีกหวีหนึ่ง
ที่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โหร้อนกินได้ดีนะ
หวีเท่าไหร่
5 บาทมาอีก
เอามาดูดิมาดูดิ
นี่ สวยมากสวยมาก ใหญ่กว่าหน้าอีก
ครับวันนี้มาไหว้หลวงพ่อปากแดง <laughs> ฮะ ไม่ได้แวะเข้ามานานละ นี่มากราบหลวงพ่อปากแดงครับ
จำ
พาสวจากศูนย์50มากราบหลวงพ่อปากแดง
3 7 บน 9 ล่าง
ท่านประธานจะแจกยาแก้โควิด
แก้โควิด
ใครเป็นโควิดใครไม่เป็นก็กินได้ แก้โควิดมาดูดิ เนี่ย หมอพงศักดิ์ก็โฆษณาให้อยู่ เยี่ยมเลยยาแก้โควิด ท่านประธานไปฉีดแจกวันนี้
ดามะนาวอยู่ในนี้นะ
โอเค
ประธาน
ได้เราจะเอาอีกก็ได้มาให้อีกก็เอาให้อีกก็เอา นี่ สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย
ได้ยัง
มาเองนะครับมาแจกเองครับเนี่ย มาแจกเองคนนี้ยาแก้โควิดมาแจกเอง เยี่ยมมาก